อัปเดตประกาศฉบับที่หนึ่งของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม และควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้ สำหรับเกษตรกร ควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ